นะแต่ว่าเออจะพูดว่าหายแล้วก็คือ
หายเฉพาะหน้าที่หาย
แผลที่เย็บเออแล้วก็ไอ้เขียวๆม่วงๆที่ขาอะไรหายหมดแล้วแต่แค่ว่าหลังจากที่ล้มไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้เหมือนขาแกเหมือนเดินไม่ค่อยโอเคอ่ะเดินไม่เหมือนเดิมความที่แม่เป็นคนแบบทำอะไรคล่องแคล่วถ้าใครเคยเจอแม่จะรู้เลยว่าแม่เป็นคนแบบ
แข็งแรงมาก
เออเป็นแบบขี้เมาอ่ะนะเป็นเด็กขี้เมาเนอะแบบเจอใครก็เธอเธอแล้วก็พูดพูดอะไรเงี้ยแล้วก็เดินทำอะไรเร็วๆช่วยเก็บอันนั้นอันนี้ตอนเนี้ยเหมือนกับพอพอแกล้มไปแล้วเหมือนขาแกแบบว่า ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ค่ะ
คือจะมันช้ามันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนมันเป็นตอนแรกเป็นคิดว่ามันไม่น่าเป็นไรนะแต่มันกลายเป็นว่าพอแกทำอะไรไม่ได้เหมือนใจคิดน่ะ
อืม
มันเขาเขารู้สึกแย่เขาก็จะรู้สึกว่าฉันจะเดินไปเนี่ยมันไม่มันไม่ไปอ่ะขามันไม่ไปอ่ะแล้วมันแล้วมันหงุดหงิดอะไรเงี้ยเหมือนวันก่อนเหมือนกันยายปางเล่นน้ำอะไรไม่รู้ในห้องน้ำเขาก็บ่นหลานแต่ตัวเองก็ก้มเช็ดไงตามแบบว่าตามสไตล์คุณยายนะมันเลิกเล่นเถอะแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ร้องไห้
อ้าว
เหมือนกับแกแบบ
เหมือนเขารู้สึกว่าสมัยก่อนฉันน่ะเช็ดได้สบายแต่ตอนเนี้ย
เออฉันเช็ดไปบนไปอย่างเงี้ย
ระหว่างเช็ดทำไมฉันปวดทำไมฉันเช็ดไม่ไหว
ตอนนี้ ฉันทันไม่ไหวอ่ะเออ
เลยกลายเป็นร้องไห้จนปางหยุดฉีดน้ำแล้วคุณยายเป็นไรอ่ะ
เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างคือเหมือนสภาพจิตใจไม่ค่อยดีถึงขั้นเราต้องพาไปหาจิตแพทย์ปรึกษาเลยนะ
เออมันมี อืมอืมใช่ใช่
ค่ะ
เออสองไปละสองรอบละ
จากคนที่อย่างเช่นเขาเหมือนเขาเป็นที่พึ่งของครอบครัวทุกคน
ทุกคน
เออ
เหมือนเป็นอาวุโสที่สุดแล้วที่ยังเหลือในบ้านนี้หลานๆคนไหนป่วยแบบยายอยากได้นู่นนี่แม่เบนจะพุ่งไปทันทีแต่ตอนเนี้ย
รีบเลยเออเขาจะเป็นคนเร็ว
คือเหมือนเขาขับรถก็ได้นะแต่เหมือนเขาก็ไม่ถนัดเพราะสะโพกเขาเจ็บ
ขับได้
ค่ะ
วันก่อนเพิ่งพาไป กายภาพมาก็เหมือนดีขึ้นหน่อยแต่หมอก็ยังบอกยังต้องขอกลับมาอีกหลายครั้งเลยค่ะ
ต้องอีก ต้องอีกใช่
เพราะอันนี้คือหมอส่วนตัวของมิกเองที่ปกติมิกทำครั้งเดียวมิกอยู่ได้หลายเดือนเลยคือหายเลย แต่อันเนี้ยของคุณยายไปบอกว่าขออีกสองถึงสามครั้งอย่างต่ำ
เออพออายุเยอะแหละ
เพราะคุณยายผ่าตัดหลังมาแล้วด้วยดังนั้นคือจะใช้เครื่องที่ช่วยแบบ เปี๊ยะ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 ไอ้ที่เข้าไปอะไรนะ
ช็อต
อ่าไอ้เชือกคล้ายๆกับช็อตเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายอะไรอย่างเงี้ยบอกใช้แรงมากก็ไม่ได้
อ่า
ก็เลยต้องแบบเหมือนค่อยๆทำแล้ว เหมือนสภาพจิตใจกับร่างกายเขามากกว่าที่มันกลับมาไม่เหมือนเดิมแต่แผลหายแล้ว
แผลหายพี่ก็ถ้าตาม step หมอก็คือกินยาค่ะ <laughs> ใช่มันก็คือกินยาแหละกินยาคลายเครียดยานอนหลับอะไรเงี้ยขาเหรอ
ใช่
ขาไม่แน่ใจอ่ะต้องลองรักษาเพราะว่า
ต้องลองดูวันก่อนมีหมอเดินมาพูดเลยนะคุณต้องพาแม่กลับไปที่เดิมที่เกิดเหตุให้เขาไม่กลัวนั่นน่ะอาจจะเป็นช่วงที่เขาหายเพราะตอนนี้เหมือนแค่ขึ้นบันไดเลื่อนเขาก็หลอนไปซื้อของเขาก็คงไม่ไปกล้าไปซื้ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นกลัวไปหมด
เขาเขา คือจริงๆอ่ะเบนเบนไม่ได้จะพูดไงดีอ่ะเบนตอนแรกเบนคิดว่ามันมันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตคิดว่านางคงแบบนอยไปเองหรือเปล่า <laughs> พอแก่แล้วล้มเธอก็คิดเยอะเดี๋ยวมันก็หายอะไรอย่างเงี้ยพอผ่านไปสักพักเออเริ่มเริ่มไม่หายว่ะเออเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเธอไม่ไม่ขำแล้วเหรออะไรเงี้ยคือบางทีชอบแหย่นางเนาะเป็นแบบว่าอ่ะแม่เอาเดินเอาเอาลุกสิลุกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ฉันไม่ไม่ไหวเออคือเขาก็คือพี่ก็พยายามทำขำอะไรเงี้ยนะแล้วพี่ก็
อาจจะที่ทุกคนที่รู้จักแม่เบนอะปกติเคยเจอนางด่ากลับอยู่แล้วใช่ป่ะ
อันนี้ไม่พูดเลยอ่ะ
ทุกทุกวันนี้นางสลดอะคิดดูแล้วกันนางนั่งแบบอ่าโอเคเออฉันนั่งอยู่นี่แหละ
เออ มันไม่ไหว เออ
ผิดผิดวิสัยมากใครที่รู้จักกับแม่เบนนี่คือ เตรียมน้ำเตรียมน้ำมาดื่มจิบด่าแข่งกันอะแต่อันนี้คือกลายเป็นแบบนาง
ไม่เมาอะขี้เมา ไม่เมาแล้วอ่ะ
นางนั่งยอมให้ลูกว่าแล้ว
ซึมซึมไปมากเลยใช่ไหม
ซึมไปเยอะเลย
ซึมใช่เออถามว่าอุบัติเหตุครั้งใหญ่ไหมก็จะจะว่าใหญ่ก็
มันมันใหญ่ไหม
คือผ่าหลังมันเป็นไม่ใช่อุบัติเหตุเนาะ
ผ่าหลังใหญ่กว่าแต่ครั้งเนี้ยกลายเป็นครั้งที่มีเอฟเฟกต์กับสภาพจิตใจและร่างกายเขามากที่สุด
แต่อันเนี้ยเป็นเออคือเขาไม่เคยล้ม ใช่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้มแบบนี้เออ
ใช่เมื่อกี้ถามว่า
ใช่ใช่ติดต่อมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่พี่เบน
ติดต่อมาเมื่อวาน
ก็คือเมื่อคืนเบนลงค่ะเอ้ยไม่ใช่ลงเบนน่ะลง ไอ จี ไปใช่ไหมคะแล้วก็ตอนเช้าเนาะก็จะมีมีข่าวออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงสายๆแหละทางเอ่อทางห้างก็โทรมาก็บอกว่าเออก็แบบ
ค่ะ
เห็นเห็นข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบขอโทษขอโทษจริงๆนะแต่อันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่อีกอีกระดับหนึ่งขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ผู้จัดการสาขาใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบ เออเป็นดูแลลูกค้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็โทรมาแล้วก็แบบเอออยากจะขอโทษจริงๆค่ะอะไรเงี้ยอยากจะมาเยี่ยมอะไรเงี้ย
ทางทางออก
คือเอ่อทางนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะเอ่อจะพยายามดูแลให้ดีที่สุดอยากจะอยากได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ก็ดีนะคือเสนอมามันก็ดีแหละแต่คือมันก็ยังไม่ได้คุยเนาะเดี๋ยวอาจจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ว่าป่วยกันทั้งบ้านเลยตอนนี้คือเกรงใจเขาแหละ
เพิ่งมีเสียงวันนี้
ก็เลย ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอแบบ สักอาทิตย์หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เรามีมีเวลาเราคงคุยกันจริงๆเพราะเป็นแค่รู้สึกว่า เออ ยังไงดีอะคืออย่างที่เบนลงไปอะเบนไม่ได้แบบไม่ไม่ได้คิดว่าเออจะต้องไปเรียกร้องเอาเงินอะไรผ่านไปสักพักหนึ่งสักพักเริ่มเอ๊ะหรือฉันควรจะต้องเรียกดีวะอะไรเงี้ย เอ๊ะหรือว่ายังไงเออมันเงียบไปนานนะตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเออมันอาจจะบริษัทใหญ่หรือเปล่าแล้วเขาอาจจะต้องต้องมีเวลาอะไรทำอะไรเออรอแล้วกันอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มันน่าจะนานขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเขาอาจจะลืมเราแล้วเปล่าลืมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอออาจจะแบบ
มี process ต่างๆก็เลยต้องต้องต้องบอก
บอกนิดนึง กระตุ้นนิดนึงแต่จริงๆแล้วอะสิ่งที่เบนลงเลยอะนะจริงๆแล้วเบนแค่อยากจะแบบ จะพูดยังไงดีอะอย่างวันนั้นที่แม่เบนพูดก็คือกระตุ้นเบนแบบไอ้นี่เหมือนกันว่าให้เบนต้องลงเลยอะเพราะว่าเขาพูดกับเบนว่าอะถ้าวันนั้นน่ะลูกแกอยู่ข้างหน้าฉันน่ะ
อุ้ย
แล้วรถมันทับหัวลูกแกเงี้ยแกจะทำยังไงวะอะไรเงี้ยเบนก็แบบ เออว่ะคือคือเราอาจจะจะพูดยังไงเดียมันมันคืออุบัติเหตุเนาะมันเกิดขึ้นได้แหละแต่แค่ว่าถ้ามันไม่เกิดจะดีที่สุดเลยแล้วถ้ามันเป็นไปได้อนาคตไม่มีใครเจ็บดีไหมนะอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยอ่ะเราเราเป็นการกระตุ้นให้ทุกๆห้างดีกว่าเนาะที่มีรถเข็นน่ะดูแลอุปกรณ์ตัวเองให้มันแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่แบบมีปัญหาอะไรเพราะยุคนี้เอาตรงยุคนี้มันก็ยุคคนสูงอายุค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ไปซื้อของเองทำอะไรเองแล้วก็มีบางทีมีครอบครัวมีเด็กอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ระวังในการหันไปดูข้างหลังหรือว่า นึกนึกออกปะเพราะว่าเด็กบางทีมันก็ซนเนาะมันอาจจะไหลไปโดนเด็กหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์นั้นๆมันไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบ
คือเรานั่งคิดไงว่า หลายๆที่ก็ใช้รถเข็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่ออกมาพูด
อืม
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับใครหรือร้ายแรงไปกว่านี้ก็ได้แต่อันนี้คืออยากจะให้ทุกที่
ใช่ใช่
ตรวจ เหมือนเราตรวจลิฟต์อะ
ค่ะ
เราก็ต้องมี maintenance อยู่เรื่อยๆเพราะว่าเรามานั่งเห็นภาพมีอยู่วันหนึ่งมิกก็เห็นภาพ
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับเรา แล้วน้องปางหรือน้องเปรมอยู่ในรถเข็นอะ
ค่ะ
แล้วมันร่วงลงไปเลยเอาลูกเราจะเจ็บขนาดไหน คือแค่ขอให้เช็คระบบให้มันดี แล้วก็มีวิธีในการที่จะแบบดูแลลูกค้าของคุณ ทันทีที่มันเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าหลังจากที่เราโพสต์ไปก็มี นักกฎหมายหลายคนเขาส่งมาว่าส่วนใหญ่แล้วห้างอ่ะเขามีทำประกันไว้เพื่อดูแลผู้บริโภคอยู่แล้ว
ค่ะ
จริง ๆ คือจริง ๆ มันไม่ควรจะมานานขนาดนี้มันควรจะจบตั้งแต่สองสามวันแรกเลย เพราะเขาเขาจ่ายประกันของเขาปกติ
ค่ะ
แต่อันนี้คือเราก็รอมาสองเดือนครึ่งก็เลยรู้สึกเออมันนานไปแต่มิกไม่ได้โทษองค์กรนะมิกน่าว่ามันน่าจะเป็นที่บุคคลบุคคลหนึ่งที่
ใช่ใช่อาจจะสื่อสารไม่ไม่ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ผิดพลาดแล้วก็ลืม หรือว่าเขาก็พูดด้วยเขาเพิ่งมารับหน้าที่ไม่นานแต่เรารู้สึกว่าถ้าคุณมารับหน้าที่ในตำแหน่งที่เป็นผู้จัดการสาขาแล้ว วัยวุฒิคุณวุฒิคุณก็ควรจะมีมากพอสำหรับสิ่งที่คุณควรจะทำ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่กับเรานะ คุณควรจะทำกับทุกคนที่เจออุบัติเหตุแบบนี้
อืม
อืม
นั่นคือสิ่งที่เรากลัวมากกว่า เพราะว่าแล้วถ้าเกิดเป็นคนอื่นที่แบบเออฉันเจ็บเออฉันกลับบ้านเลยแล้วกันฉันไม่เอาอะไรเลยอ้าวเขาเจ็บฟรีเหรอ แต่มิกเชื่อว่าหลังจากเมื่อวานที่ผู้ใหญ่โทรมาคุยคืออ้าวเขาก็พร้อมรับผิดชอบนี่
ใช่เขาก็เขาก็ขอโทษนะ
แสดงว่ามันเป็นที่บุคคล ไม่ใช่องค์กรเป็นบุคคล
ยังเลยอ่ะเมื่อวาน
ยังเรายังไม่ได้คุยครับ
ยังยังไม่ได้เออยังไม่ได้คุยกันแบบเจอหน้าเนาะเมื่อวานนี้เขาก็เลยโทรมาเหมือนกับขอโทษขอโทษจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
ซึ่งเขาเขาอ้างแค่ว่าบุคคลนั้นไม่ไม่ยอมชี้แจง
เรา
ไม่ยอม
ให้กับบริษัทใหญ่
ไม่ใช่คือเหมือนเขาบอกว่าเขาเขาเหมือนเคยแจ้งมาครั้งหนึ่งเขาก็
เขารู้แล้วเขารู้
ค่ะ
เข้าใจว่าเรื่อง
เรื่องจบร้อยอ๋อ
เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้แต่ เหมือนเขาก็ช็อกหน่อยหนึ่งที่แบบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
เขาก็ งง
คือไม่มีใคร follow เรื่องนี้ตาม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
หลัก
ใช่
และไอ้เรื่องที่บอกว่ามีผู้ใหญ่มากจะมาเยี่ยม เมื่อวานเราพูด เขายังฮะคือเหมือนกับ
เขาก็ไม่รู้เรื่อง
เกี่ยวอะไรอ่ะเราเราถึงได้งงไงคุณเอาคุณเอาอดีตนักการเมืองมาอ้างผมทำไมเหรอ
เออ
คือผมต้องอะไร เราก็ ก็งงๆ
คิดว่าถ้าเกิดเราไม่โพสต์เรื่องนี้ลงไปในโซเชียลมันจะมันจะ
มันจะเงียบไปอย่างนี้ไหมครับ
เงียบไปเลย
<laughs> เงียบ <laughs> พี่ว่าเงียบ
พี่เบน
คิดว่าเงียบ
พี่ว่าเงียบคือโดยปกติอะเราเป็นคนไม่ชอบทะเลาะกับใครคือไม่อยากทะเลาะกับใครเลยเพราะว่าจริงๆแล้วห้างเนี้ยเป็นห้างที่แบบเราเดินมาตั้งแต่แบบ เออมันอยู่ข้างบ้านอะนึกออกปะเราก็ไปบ้านเราไปตรงนั้นตลอดเลยแล้วเราก็เมื่อวานนี้มันก็พูดกับกับผู้ใหญ่คนนั้นนะเบนบอกว่าเบนอะรู้สึกว่าแบบเบนไม่อยากจะแบบ ไม่อยากมีปัญหาเลยเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าตรงนั้นคือบ้านเรา
ค่ะ
เข้าไปตลอดคือจริงๆทุกคนดูแลเราดีมากเลยแต่เผอิญแค่วันนั้นมันเกิดอุบัติเหตุแค่นั้นแหละแต่เผอิญว่าหลังจากเกิดแล้วดันแบบไม่มีใครแบบดูแลนึกออกปะแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันเป็นอีกแค่นั้นแหละเราก็เลยรู้สึกว่า อ่ะอย่างน้อยอ่ะเราออกมาพูดน่ะคนอื่นน่ะเขาจะได้ไม่โดนเหมือนเราบางคนก็อาจจะโชคดีปล่อยรถไปไม่มีคนข้างหน้าแต่ถ้าวันนั้นแม่เป็นปล่อยรถไปมีอีกสองคนนะคือแกไม่ยอมปล่อยเบนก็ถามกันทำไมไม่ปล่อยรถไปวะยายทำไมไม่ปล่อยไปเลยอ่ะจับอยู่ได้ทำไมก็บอกข้างหน้ามันมีคนอยู่ เขาก็พยายามแบบว่าเขาก็เห็นคนข้างหน้ามันรถมันหนักแล้วแกให้ฉันปล่อยมันก็ไปทับเขาไงคือคนแก่เนาะนางก็ คิดถึงชาวบ้านกับไม่แต่ตัวเองไม่ดูไงฉันก็เออทำไมไม่ปล่อยไปเลยล่ะเออนางก็เข้าใจนางเนาะเขาก็กลัวแบบ พี่ตกใจมากคือตอนแรกอ่ะเขาโทรมาหาพี่เขาพูดไม่รู้เรื่องเลยเว้ยคือคนมันคือตกใจใช่ป่ะ โทรนี่เออโทรมาคำแรกคือพูดว่าอะไร แม่แม่ออกมาซื้อของแล้วตอนนี้เลือดออกหัวแตกเลือดออกเลือดออกหมดเลยอย่าโกรธนะอย่าโกรธนะกลัวฉันดุจ้ะกลัวเพราะว่านางเพิ่งไปทำบอลลูนมาแล้วไม่อยากให้ไปล้มไม่อยากให้อะไรเพราะหมอพูดอย่ามีแผลนะเพราะว่าเลือดมันจะออกเยอะนึกออกปะ เขาก็กลัวว่าเบนจะดุเบนก็โอเคยายใจเย็นนะเข้าใจแล้วตกใจเนาะเอางี้ ให้คนข้างๆอ่ะที่พูดรู้เรื่องอ่ะขอคุยกับคนข้างๆได้ไหมเขาก็เลยอธิบายมาว่าอ๋อคุณแม่เออเข็นรถลงมาแล้วล้มค่ะหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโอเคมันก็รีบไปแล้วก็ไปดูเจอเจอลูกครั้งแรกเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนลูกเจอแม่ป่ะ <laughs> เจอร้องไห้ร้องไห้อะมากอดเขาตกใจแล้วบอกกลัวเลือดมันออกเยอะมากอะไรเงี้ยเขาก็ตกใจตามสไตล์ที่เขาไม่เคยเห็นนะเนาะเขาไม่เคยไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเลือดเขาบอกว่ามันเข้าตาอะไรเพราะมันแตกตรงกลางใช่ป่ะ มันก็ไหลแบบเยอะอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจ
ภาพที่เป็นคิดไว้คือหนักกว่านี้หรือว่าเบากว่านี้
คิดว่าเบากว่านี้
อ๋อ
ฉันคิดว่านางก็ลื่นลงมาเฉยๆแล้วก็ล้มเออพอเห็นแบบเอ้า เยอะเหมือนกันนะทั้งเข่าเข่าแล้วก็แบบมีตรงนิ้วที่มันแบบถลอกตอนแรกนึกว่าหักตรงนี้แบบไม่หักแล้วก็ตรงเนี้ยแตก สงสารน่ะ
คือเขาลงมากับรถเข็นไง
ค่ะ
นางบินลงมานะ
จับเหมือนปกติแล้วก็บินลงมาแล้วพอบินมาสักพักคือไม่ยอมไม่ยอมปล่อยเพราะว่ากลัวจะไปชนคนข้างหน้า
บิน
อ่า
เสร็จพอมันลากหัวเข่าเริ่มมีความหนืดใช่ไหมมือหลุดแต่มือหลุดนางก็ยังจะจับไอ้ตรงที่เด็กเหยียบข้างล่างอ่ะ
อ่า
ข้างล่างอ่ะ
ที่เป็นแกนเหล็กอ่ะเหยียบดึงไว้ต่อเพื่อไม่ให้รถมันไปชนคนข้างหน้าอยู่ดี
มันดึงไม่ได้หรอก
จากที่จับปกติก็ลงมาจับข้างล่างแล้วก็ลากไปทั้งตัว
ลากคือนอนเป็นซูเปอร์แมนนะ
พอ พอรถไปชนกับร้านข้างล่าง
เออนอน
ไอ้ตรงเนี้ยที่เราใช้เหยียบกันน่ะหรือที่ลูกเหยียบนั่นแหละมันฟาดกลับเข้ามาตรงนี้ไงคือตุ้มเข้านี่
ใช่ใช่ ใช่
บันไดเลื่อนไม่ได้
มันก็เลยแตก
หนีบหรือว่าไปเกี่ยวอะไร
มันไม่ได้ล็อก
มันไม่ล็อกเลยตั้งแต่
อย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ล็อก
ต้นทางยันสุดทางเลยไง
หรอ
มันไม่ล็อก
อืม
ซึ่งปกติมันต้องล็อก
มันควรจะต้องล็อก
ใช่ โดยธรรมชาติเวลาเราเข็นลงไปปุ๊บอ่ะ
มันต้องเบรก
มันจะอ่ามันจะหยุดเองอาจจะมีขยับเลื่อนจนกว่ามันเออเออแล้วมันก็จะหยุดของมันเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าอาจจะมีบางครั้งที่ไม่ใช่บางครั้งอะบ่อยครั้งที่เราแบบเข็นไปแล้วก็อ้าวมันเหมือนจะไหลฉันก็ต้องดึงไว้เผอิญพวกเราอาจจะมีปัญญาดึงนะแต่ยายก็นางไม่มีปัญญา
อ่า ไม่ล็อก
<laughs> นางแก่มันก็ไปกับรถ แต่ไม่ได้ไปคนเดียว
มันมีคนไปด้วยนะ
ไปกับพี่เลี้ยงตลอดไปมีมีเด็กที่บ้านไปด้วยแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะไปงั้นไงเขาก็คิดแค่ว่าอ้าวมันจะไหลอ้าวแล้วมันก็ไปเลยไงเพราะรถมันหนัก
คือยายเขาคิดแค่ว่าถ้าเกิดฉันเป็นคนเข็นน่ะฉันมีเหมือนที่ไม้จับไง
ฉันชี้จับเออ
ค่ะ
คือแค่นั้นฉันก็จับฉันก็ยืนได้
ปกติเขาก็เข็นเอง
ไอ้อย่างที่บอกว่ามันเป็นการ
มันก็มีทั้งน้ำมีข้าวสารมันก็หนักแต่ว่า
มีน้ำกับข้าวสารใช่แต่นั่นคือปกติที่ซื้อ
แต่มันมันหนัก มันก็คือปกติซื้อทุกครั้งก็ไม่เคยเกิดเหตุแต่ประเด็นที่เราอยากจะออกมาพูดด้วยคือเพราะว่า
ใช่
ตรงนั้นน่ะมีคนมาบอกว่าคุณป้าเป็นคนที่สี่เดือนนี้
อืม
ที่ล่วงแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้เจ็บเท่าเราแต่ว่ารถไหลลงมาเราก็เลยเออแล้วพอถามเพื่อนๆหลายๆคนทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่าเป็นหลายที่นะเว้ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตามห้างตรงไหนก็ตามที่เอารถรถขึ้นไปที่มันควรจะล็อกมันไม่ล็อกหลายที่เราก็เลยเออ ก็ภาพเดิมกลับมาคือแล้วถ้าเราเอาเปรมนั่ง แล้วปางนั่งในกระบะข้างในกับปริมอะไรก็ตามแล้วรถ
เพราะส่วนใหญ่เด็กมันก็ชอบไปนั่งข้างในเนาะ
ใช่หลุดไปตายแล้วเราก็
ก็จะ
อ่ะงั้นก็จะยอมออกมาพูดเพื่อให้มันปลอดภัยขึ้นสำหรับทุกคน่ดีกว่า
ใช คือจริงๆที่เบนพูดอ่ะเบนไม่ได้อยากจะแบบ ไปเรียกร้องอะไรกับห้างเลยนะแต่แค่อยากจะให้เขาแบบดูแลเรื่องรถเข็นเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าทุกคนจะต้องใช้ คือรถเข็นนะปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนเข้าไปแล้วต้องไปจับมันแล้วก็ต้องเข็นมันเพื่อเอาไปใส่ใส่ของถูกไหมเพราะฉะนั้นมันควรจะต้องเป็นของที่แบบ แข็งแรงเออแล้วก็ปลอดภัยพอที่จะแบบไม่ไม่ไม่เกิดปัญหาได้อะไรแบบเนี้ย
ปลอดภัยอ่ะ และอย่างที่เบ้นบอกว่าสมัยเนี้ยประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุอยู่แล้วและผู้สูงอายุสมัยนี้ก็ยังแข็งแรง
ใช
ห่กสิบเขาก็อยากจะไปซื้อของเองไม่ต้องมาเป็นเพื่อนฉันฉันจะไปซื้อได้แต่เรี่ยวแรงมันไม่ได้เยอะเท่าพวกเรา
อ่า
ดังนั้นคือเขาแข็งแรงที่จะขับรถไปซื้อของเองได้ก็อย่างน้อยอำนวยความสะดวกให้เขาได้แข็งแรงไปอีกยาวๆดีกว่าไปเจออุบัติเหตุแล้วต้องบาดเจ็บดีกว่า
อ๋อใช่ อืมหรือไม่ก็แบบมีพี่พนักงานก็ได้นะเพราะบางบางห้างเขาก็จะมีนะเขาจะมีพี่พนักงานคอยดูเลยว่าเออคนเออมีอันนี้มีคุณป้าเข็นไปอ่ะเดี๋ยวผมช่วยนะหรือมีคนรออยู่ข้างล่างคอยแบบช่วยเข็นออกไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ให้แฟร์ก็บอกห้างนี้ก็ปกติก็เหมือนจะมีนะแต่ณวันนั้นอะดันไม่มี
อ่าอ่า
เพราะบางวันก็มีเห็นเห็นเคยไปถามมาให้คนไปถามเขาบอกบางวันก็มีแต่วันนั้นอะไม่มี
มันก็มี ก็ไม่หรอกเราก็นางหยุดช้อปปิ้งไม่ได้หรอกชีวิตน่ะ
ไม่นางนาง นางสั่งให้ซื้อทุกอย่างที่มันอยู่ชั้นเดียว
<laughs> คือคือจริงๆอ่ะไปได้แหละแต่คือเบนก็แค่อ่ะไปได้แต่ก็อ่าให้อีกคนนึงช่วยเข็นได้ไหมหรือว่าถ้าแม่คิดว่าอ้าววันนั้นเกิดไปคนเดียวแล้วอ่ะฉันซื้อของแล้วกันบอกเรียกพี่พนักงาน น้องช่วยพี่ช่วยป้าหน่อยลูกอะไรอย่างเงี้ยเบนว่าเขาพร้อมช่วยแหละแต่แค่ว่าบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าคนไหนอยากเข็นเองไม่อยากให้ฉันยุ่งหรือเปล่านึกออกไหมก็ไปบอกเขาดีกว่าไปเรียกหรือไม่ก็ถ้ามีถ้ามีพี่พนักงานสำหรับ คอยบริการคนแก่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีเออใช่แล้วก็ทุกคนก็จะได้แบบสบายใจเนาะอืม